ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงในวงการเกมเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น และการย้ายยุคจาก PlayStation 4 PS4 ไปยัง PlayStation 5 PS5 เป็นสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Sony ต้องทำการปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงบริการออนไลน์ของตนเอง ซึ่งจะมีผลกระทบต่อเกมใหม่ที่จะออกมาบน PS4 ตั้งแต่ปี 2026 และต่อไป Sony ประกาศยุติบริการสำคัญสำหรับเกมใหม่บน PS4 ตั้งแต่ปี 2026 แต่เหตุผลที่ถูกกล่าวขึ้นเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้คือเพื่อสร้างรากฐานที่เป็นหนึ่งเดียว และปรับขนาดได้มากขึ้นในทุกยุคของคอนโซล ซึ่งหมายความว่าจะผลักดันให้นักพัฒนาใช้เครื่องมือ และระบบใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับ PS5 แล้วผลกระทบต่อผู้เล่น PS4 จะเป็นอย่างไร เกมเก่าและเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้ Existing Game ปลอดภัย เกมที่คุณซื้อมาแล้ว และเกมออนไลน์ที่คุณเล่นอยู่ในปัจจุบันฟีเจอร์ออนไลน์ และบริการต่างๆ จะยังคงใช้งานได้ตามปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณยังสามารถดาวน์โหลดเกมที่คุณเคยซื้อไว้แล้ว เล่นเกมออฟไลน์ และใช้งานฟีเจอร์พื้นฐานของคอนโซลได้ เกมใหม่ New Titles เกมใหม่ที่เปิดตัวบน PS4 ตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป จะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ PSN ดังที่กล่าวไปข้างต้น การตัดฟีเจอร์เหล่านี้เท่ากับการบีบให้นักพัฒนาเกมต้องเลือกที่จะพัฒนาเกม โดยใช้ API รุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อ PS5 โดยเฉพาะหรือต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานของระบบโซเชียลและพื้นที่เก็บข้อมูลด้วยตัวเองสำหรับเกมเวอร์ชัน PS4 ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าและยุ่งยากทำให้ท้ายที่สุดแล้วนักพัฒนาส่วนใหญ่จะยกเลิกการสนับสนุน PS4 สัญญาณอื่น ๆ ที่ตอกย้ำการเปลี่ยนผ่าน การยุติบริการ PSN เก่านี้ไม่ใช่สัญญาณเดียวที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดยุคของ PS4 PS Plus มุ่งเน้น PS5 บริการเกมฟรีประจำเดือน และแคตตาล็อกเกมของ PlayStation Plus จะเริ่มลดบทบาทของเกม PS4 และมุ่งเน้นไปที่เกมสำหรับ PS5 เป็นหลัก เกม Live Service หนีตาย บริษัทเกมที่ให้บริการเกมออนไลน์ขนาดใหญ่ ก็กำลังมองหาทางที่จะยุติการสนับสนุนเกมบน PS4 ในปี 2026 เนื่องจากข้อจำกัดด้านเทคนิคทำให้เกมต้องเลือกที่จะย้ายไปยัง PS5 แล้วเมื่อไรจะเป็นเวลาที่จะ move on ไปยัง PS5 PS4 ที่มีอายุยืนยาว และเป็นเครื่องคอนโซลที่ยิ่งใหญ่ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของตนเองข่าวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดยุคนี้ และเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้ผู้เล่น PS4 ต้องพิจารณาย้ายไปยัง PS5 เพื่อเข้าถึงประสบการณ์การเล่นเกมใหม่ๆ และระบบออนไลน์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพราะการลงทุนกับ PS5 ในตอนนี้คือการเตรียมพร้อมสำหรับยุคแห่งเกมมิ่งในอนาคตอย่างแท้จริง แต่ก็ยังมีผู้เล่น PS4 ที่ยังคงเล่นอยู่และชั่งใจกับเครื่องของตนเอง จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าคุณจะต้องการย้ายไปยัง PS5 เร็วๆนี้หรือไม่ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบต่อการเล่นเกมของคุณอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการย้ายยุคนี้ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เลยนะครับ